ก็วันนี้ก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่อีกแล้วนะผมก็คือท่าเปิดตัวเจ้านกโบยบินนั่นเองนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในตู้จะเป็นยังไงครับผมไป โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะผมซึ่งหายไปยาวนานพอสมควรนะผมกับการลงคลิป Free Fire นั่นเองนะผมซึ่งมาวันนี้มาพร้อมกับกิจกรรมท่าเปิดตัวใหม่นั่นเองนะผมซึ่งเป็นนกเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมว่าจะเป็นยังไงหน้าตาหล่อไหมเท่ไหมโอเคนะผมไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นั่นเองแล้วก็น้องคนไหนอยากมีเพชรไว้สุ่มกิจกรรมก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เมน ID ไว้ได้นะผมปะ นี่เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็ประมาณนี้นะผมท่าเปิดตัวเจ้านกโบยบินนั่นเองนะผมก็ไม่มีวันที่บอกนะพี่ก็งงเหมือนกันรอบนี้ดูแบบคร่าวๆพี่ว่าน่าจะเท่พอสมควรนะผมว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงผมเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปได้เลยนะผมเข้ามาปุ๊บ หน้าตาตู้ก็ประมาณนี้นะผมนี่เป็นแบบว่านกโบยบินนะ โคตรเท่อะดูดิ เชดเค เอาเรื่องจัด เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันผมว่าในตู้นี้จะมีอะไรกันบ้างแล้วก็คุ้มไหมสำหรับกิจกรรมนี้นะผมมาเริ่มที่ชิ้นแรกนะผมจะเป็นอันไหนไม่ได้เลยก็คือท่าเปิดตัวเจ้านกโบยบินของเรานั่นเองนะผมหน้าตาฟุ้งฟิ้งเฟี้ยวกระเจี๊ยบเรืองแสงขนาดนี้นะผมไม่มีก็ไม่ได้นะผมท่านี้ชิ้นที่2นะผมจะเป็น skin นกกับตัวนกนะผมนกฟลาโก้ ให้น้องๆเข้าไปจับจองกันได้แล้วก็มาพร้อมกับ skin ฟีนิกซ์หรือว่าเพลิงนั่นเองนะผมก็ประมาณนี้นะแล้วก็อย่างที่3ก็คือ skin M1873 นั่นเองนะผมหรือว่าซองสั้นนะหน้าตาก็ประมาณนี้นะผมอุ้ยมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะรอบนี้ ค่าสถานะของน้องนะผมความเร็วในการ reload บวก2ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก1ลบแม่นยำนั่นเองนะผมเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ายิงหัวคมๆนะผม reload ไว แบบไม่ต้องห่วงเลยนะเวลาถือเข้าประมาณนี้นะผม มันเท่จริงนะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกฎกติกาในการสุ่มกันดีกว่านะผมว่าจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรและก็กี่บาทนั่นเองนะผมมาคลิกมาได้เลยนะผมเข้ามาปุ๊บครั้งแรกของน้องนะผมจะเป็น9 19 49 99 199 349 499 และ699นะผมโอ้โห699นี่คือแบบว่า แพงจัดนะผม พูดได้เลยว่าแพงจัด แต่ว่ามันก็ สมน้ำสมเนื้อนะผมสำหรับท่านะถ้ามันเท่จริง มันเป็นนกนะ สำหรับกิจกรรมที่แล้วนะผม ตามที่พี่บอกนะผมนี่ พี่ก็เหมาตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตู้นี้หวังว่าจะไม่เหมานะ ขอร้องละ กฎกติกานะผมก็คือเลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมพี่ก็ขออนุญาตเอา skin ปืน AN กับกล่อง AirDrop แล้วกันนะผมมาคลิกเข้าไปได้เลยนะผมมา ไม่ต้องไล่เกลือนะตู้นี้มา มันต้องมาแล้วล่ะ จัดไปครับผมมาครั้งแรกของน้อง9เพชรเฮ้ย โอ้โหได้นกซ้ำ อันไหนก็ได้นะไอ้2อันเนี้ย ขอร้องละมาครั้งที่2นะผม19เพชรจัดไปครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นิดเดียวเฮ้ย ครั้งที่3ผม49จัดไปครับผมมา เฮ้ย นี่เริ่มไม่ใช่ละนี่เริ่มไม่ใช่ละมา รอบนี้99มันต้องออกแล้ววะจัดไปครับผม เฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย พี่ว่ามันก็เกินไปนะบางทีอ่ะ คือว่าถ้าสุ่มเลยคือมัน เอาไงดีวะ มาครั้งนี้ไม่ออกคือพอนะ200เพชร จัดไปผมมา ได้สกินปืน โอ้โหเจ็บจัดนะผมตู้นี้ แล้วก็กิจกรรมนี้เอาเป็นแบบว่าจบในคลิปเดียวแล้วกันนะผมมา จัดไปผมมา ปึ๊บ ปึ๊บเอาสัก4รอบปึ๊บ โอ้โหไม่ออกเลยเว้ย เฮ้ยออกโทเค็นบ้างก็ได้นะเฮ้ย20โอเค มันใช้5ปะ ใช้5โอเคขาด3มา โอ้โหออกให้หน่อยเถอะ1รัวจัด เฮ้ย เวอร์ เอาผิดอัน2ได้2มา ฮึบ ขาดอีก1มา จำ อีกทีนึง ครบปะ ขาดเท่าไหร่วะ ขาดอีก6อ่ะ ปึ๊บ โอ้โห นี่เนี่ย มาแลกไปแล้วผมมา เอาโอเค แลกปะเอา โอเคแลกแล้วผมมา น้องคนไหนยังไม่เลื่อนก็ไปหาเลื่อนกันได้นะขั้นบูย่าพาร์ทผม ก็ของพี่ก็เลื่อน ตลอดนะ โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมที่มีชื่อว่าท่าเปิดตัวนกโบยบินนั่นเองน้องคนไหนก็ไปจัดก็ไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันผมสำหรับกิจกรรมนี้ พี่ไปไม่รอดจริงๆ คือแบบแพงเวอร์จริง คือมันลงไอ ซองสั้นนะยังดียังคุ้มนะ นี่ถ้าแบบว่าลงแบบกล่อง skin ปืนรัวๆนี่คือจบเลย <laughs> จบจริง โอเคนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกัน ไอเซกันไปสวัสดีครับผม อย่าลืมเข้าไปจัดอ่ะ โคตรแพงอ่ะ <laughs> ไม่มันอยู่ที่ดวงพี่ด้วยล่ะดวงเกลือเกิน